ครับ เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงวัวไม่ได้จนเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ข่าวบอกว่าพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กตอนนี้กำลังเลี้ยงวัวขายอยู่นะครับ แสดงว่าคนเลี้ยงวัวนี่ไม่ใช่คนจนแล้วนะครับ คนรวยครับ ครับตอนนี้มีข่าวว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กเขากำลังต้องการจะเลี้ยงวัวขึ้นมาเพื่อผลิตเป็นเนื้อชั้นดีที่สุดในโลกนะไม่รู้จริงไม่จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะแต่ว่าต้องการจะมาทำตลาดเนื้องัวเพื่อก็เรียกว่าทำธุรกิจขึ้นมาเป็นอาจจะสร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับนะก็โอเคอยู่นะผมว่าด้วยสรรพกำลังแล้วก็ทุนทรัพย์ของท่านนี้ก็ไปได้นะเพราะว่าคนมีเงินนี่ก็นะมันคิดไปได้แล้วก็ต้องเรียกว่ามหาเศรษฐีคนหนึ่งแล้วกันนะมาร์กนะก็ต้องติดตามต่อไปนะว่าจะตักปังหรือยังไงแต่ว่าผมว่าคือคำว่าการมีเงินนี่มันก็ได้เปรียบอะไรวะจะล้มลุกบ่อยได้ไม่เป็นไรนะส่วนคนที่ทุนน้อยก็ต้องล้มลุกอยู่ในขอบเขตที่ตัวเองทำได้ครับติดตามดูต่อไปแล้วกันผมว่าน่าสนใจนะครับสวัสดีครับ